ศรัทธาเขาก็มีทําบุญทําทานประจําความเพียรเขาก็มีตั้งใจปฏิบัติทุกวันเก็บรายละเอียดสูงมากในการปฏิบัติไม่ใช่อิลงชงเชงไปทําเรื่องดำเราวนี่ความศรัทธาดีแต่วความเพียรไม่ดีก็ไม่ได้แล้วก็สติการรู้นึกดูตัวก็ได้ในทุกขณะสมาธิก็ทําอะไรก็ต้องความตั้งใจไม่ทําเพื่อจะเลิกไม่ทํเหนื่อยแล้วก็เลิกเบือ่อแล้วก็เลิกไม่ใช่ ตัวไหนเหนื่อยก็ศึกษาเรื่องเหนื่อยต่อไปตัวไหนขี้เกียจก็ศึกษาเรื่องขี้เกียจต่อไปตัวไหนมันคิดปรุงแต่งปรุงสร้างก็ศึกษามันต่อไปเนี่ยนี่เขาเรียกว่าคือเพี้ยนแบบแบบจับขึ้นหลังอ่าถ้าว่าไปคือไม่ได้ไม่ยืนหดรถกลางทางอ่ะพอรถลงตรงนี้ปั๊บไปขึ้นคันนี้ตรงนี้ก็ขึ้นคันนี้พอมันเบื่อปั๊บจับตัวเบื่อขึ้นมาเป็นวิจัยต่อเลยขี้เกียจปั๊บจับความขี้เกียจมาวิจัยต่อคนเหนื่อยปั๊บจับความเหนื่อย เขาขึ้นรถต่อต่อต่อ,ตอมันก็ไปถึงเป้าหมายไวใช่ไหมบางคนมันเบื่อปับ๊บก็อ,อยู่ตัวนี้ไม่เอาเบื่อขยันไปเลยค่อยไ่ทำเหมือนกับขึ้นรถไปลงตัวนี้ก็แช่อย,อยู่ตรงนั้นไม่ยอมหารถต่อไปก็อนอนเล่นอยู่สถานีรถไฟไม่ยอมต่อรถข้ากรุงเทพในลักษณะเงี้ยความเพียรมันก็ไม่ต่อเนื่งองพอเกิดบริษัทตัวไหนก็ไปอ,อยู่แค่ตัวนั้นง่วงมาจะก็นอนดีกว่า ฟุ้งซ่านมาทัานก็ไปทำเรื่องอื่นดีกว่าแทนที่จะศึกษาเรื่องฟุ้งซ่านต่อไปนะลักษณะเงี้ยมันก็เลยโอปัญญาสําคัญนะปัญญาเพราะฉะนั้นอย่างน้อยคุณสมบัติอย่างน้อยนี่ขอให้มี5ตัวหนะึ่ศรัทธา 2. ความเพียร 3. สติสมาทิปัญญาส่วนสติสมาธิปัญญานี่เป็นผลนะส่วนมันจะมีมากน้อยหรือได้ดีแค่ไหนอูที่เหตุคือศรัทธาและความเพียร แค่ศรัทธาถูกต้องความเพียรถูกต้องสติสมัมปชัญญะถูกต้องไปด้วยนะเมื่อรู้หลักอย่างนี้แล้วเนี่ยมันก็ง่ายขึ้นเยอะนะเพราะฉะนั้นอามาถึงทํางานได้ทั้งวันเพราะอะไรเพราะมันได้ทําความเพียรไปด้วยบอกหลวงพ่อไม่เห็นปฏิบัติเลยเอาแต่งงานไม่เจ็ดจะปฏิบัติยังไงเพราะเราปฏิบัติทั้งวันแต่เขาไม่รู้ว่าเรากำลังปฏิบัตินะไม่รู้แต่ว่าสําหรับคนใหม่ยามาทําแบบหลวงพ่อไม่ได้นะเสร็จเลยเพราะอะไร เพราะยังไม่ชํานาญในการจับสติไม่ชํานาญในการจับสมาธิไม่ชํานาญในการจับปัญญาเพราะฉะนั้นเราคนคนคนใหม่ๆเนี่ยถ้ายังไม่ชํานาญอย่าเพิ่งไปโหมงานเยอะถ้าโหมงานเยอะไปไงก็ทําให้เราไปหลุดไปในงานเอางานเป็นตัวตนในขณะทํางานใครมาเบรกมาว่าปั๊บให้ขึ้นเลยหลุดเลยทันเดี แกนี่ทำอะไรไม่เข้าเรื่องเลยขยันไม่เข้าเรื่องเลยรุนเลยแต่ถ้าเราคนที่ชํานาญแล้วเนี่ยอะไรกระทบกระแทกเขาจะชมเขาจะว่าเขาจะดา่าเขาจะนินทาเขาจะอะไรไม่สนใจสนใจทำไงฉันเลยรู้สึกด่วไปเรื่อยๆเนี่ยที่ว่าคนใหม่คือคนยังไม่ชํานาญแม้จะปฏิบัติมาส0ปียี่สิปีก็ตามถ้าไม่ชํานาญในการประคองความเพียรแล้วถือว่าใหม่นะถือว่ายังใหม่อยู่ แต่ถ้าปฏิบัติสามปีห้ปีชำนาญในการประคองความเพียรก็ถือว่ามีเป็นเก่าละเพราะประคองเป็นวัดกันที่ชำนิชำนาญในการทำไม่ได้วัดการวันเดินปีนะการปฏิบัติเนะี่ยวัดการทำเป็นหรือไม่เป็นบางคนขับรถมาสิปี20ปียังไม่เป็นรถเลยใช่ไหมเหยียบเกียร์เดียวขึ้นเขาลงห้วยรถก็พังไวอะนะขับรถคันไหนพังคันนั้นแต่สําหรับคนที่ชํานาญขับรถมาสาปีหปีคล่อง ขับรถแล้วปรากฏว่ารักษารถได้ดีมีความปลอดภัยสูงรถซื้อมาทีก็ยมประจวบก,กระยมเปี่ยมเนี่ยเขาซื้อรถสมยัยเขาแต่งงานกันนะรถเบนน์จนปัจจุบันรถคันนั้นยังใหม่เอี่ยมอยู่เลยเขาก็ยังใช้อยู่โอนี่เขาเรียกว่ามีความชํานาญในการใช้เพราะเขาไปช่างไฟฟ้าด้วยก็รู้เรื่องรถด,ดีเรื่องการปฏิบัติก็เหมือนกันถ้าเราทําด้วยความชำน,นิชํานาญมีสัจ มีความชํานาญในการที่จะมีศรัทธาคนจะทําบุญแบบไหนคนจะช่วยเหลือคนแบบไหนถึงจะได้จังหวะดีความเพียรก็เหมือนกันเพียน,นี่ยงไหนที่มันไม่เหนื่อยไม่หนักเพียรแล้วรู้สึกสบายๆมีเทคนิคในการเพียรแบบทำงานยังไงทํางานทั้งวันโดยที่ไม่เหนื่อยไม่หนักเลยก็มีเทคนิคในการทําทําไปเบาไปสบายไปทําสมาธิไปศรัทธาและความเพียรจึงเป็นเรื่องสําคัญทีนี้ไอ้ความเพียนที่ถูกต้องไปใหญไง หนึ่งระวังระวังในสิ่งที่มันจะทําให้เราไม่สบายกายไม่สบายใจอย่าให้มันเกิดทําไปแล้วรู้สึกไม่สบายกายไม่สบายใจผ่อนแก้ไปก่อนจะไปดันแต่ไม่ควาาวพอไม่สบายกายไม่สบายใจหยุดเลยไม่ใช่นะแต่แวะแก้ไปก่อนแก้ทําให้มันเกิดความสบายกายทำไแก้สักพักเอาแก้ไม่หมายความว่าหยุดก็ทํานั่นแหละแต่ม่ามีวิธีแก้ในการทํานั่นเอง แต่ถ้าหากว่าการที่เกิดความไม่สบายใจไม่สบายไม่แก้ตรงนั้นเขาเรียกว่าไม่ระวังไม่ระวังสิ่งที่เป็นอกุศลทั้งหลายเนี่ยให้ระวังสิ่งที่เป็นบาปให้ระวังตรงนั้นโอ้มันไม่สบายฉันหยุดฉันไม่ทาดีกว่าทั้นนอนหลับสักพักเดี๋ยวค่อยมาทําใหม่อันนี้เรียกว่าไม่ได้ระวังเหมอนกันพอออกจากหนึ่งเติดเส้น่พอออกจากหนึ่งเติดเส้นพอออกจากอกุศลอันนี้ไปติดอกุศลตัวนั้น พอเรารู้ว่าตัวกายตัวใจันี้มันไม่สบายทั้งกายทั้งใจมันเป็นกุศลดูว่าทําให้มันสบายได้อย่างไรใจที่มันกำลังคุนอยู่อันนี้ทาให้มันสบายใจได้อย่างไรต้องเก็บอารมณ์สักสิบวันถึง่จะสบายใจอันนี้ก็ไม่ถูกนะขาะจิตใจของเราสามารถปรับเปลี่ยนได้ทันที ấy. อย่างพระอ,องค์ุลิมานใี่ไหมเป็นโจรมาได้แท้เพ,พราะพลิกแค่ไม่ถึงชั่วโมงเป็นพระอริยะเลย ถ้าไม่สบายใจมนันแก้ไขถ้าแก้ไขเปน็นแก้ไขได้ไวมากแค่เพบเดียวก็คนละเรื่องละแต่ถ้าหาว่ากายเนี่ยมันไม่สบายกายบางครั้งเราต้องต้องผ่อนต้องพักมันเพราะว่ามันปรับได้ช้าเพราะร่างกายของเราเป็นมวลสารที่มีการปรับเปลี่ยนได้ได้ช้าจิตของเรามันมีมวลสารที่ละเอียดมากมันปรับเปลี่ยนได้ไวจิตของเราจะไปอุเทพมันไปถึงอุเทพตั้งหลายรอบแล้ว แต่กายของเรายัางไปหาซื้อตัว๋วไปจองตั๋วไปขึ้นรถท่านู้นท่านนี้ก็จะไปตั้งหลายวันเลยถึงใช่หลายชั่วโมงแต่จิตมันไปหลายรอบแล้วเพราะอะไรมวลสารของจิตมันละเอียดกว่ามันก็ไปได้ไวไปได้สูงนะถ้าหากว่าเราจะเอาฟืนไปหุงข้าวโดยที่ไม่เปลี่ยนมวลสารของฟืนเนี่ยให้เป็นความร้อนเสียก่อนฟืนก็ทําให้เข้าสูงไม่ได้ใช่ไหม มวลสารของความร้อนคือไฟเนี่ยเป็นมวลสารที่ละเอียดของฟืนลาพังฟืนเนมันหุข้าไม่ติดเพราะมวลสารมันต่ำแต่พอเปลี่ยนมวลสารของมันเปลี่ยนหมายวามว่ามันจะครบเพิ่มกําลังให้มันเปลี่ยนฟืนให้เป็นไฟเป็นก็ทำํำให้สำเร็จประโยชน์ร่างกายและหัวใจของเราเป็นมวลสารที่ยากแต่พอเอามาใช้ พลังคือความรู้สึกตัวที่มันมากับกายกับใจนี้มาเปลี่ยนเป็นตัวจิตตัวอารมณ์ตัวสติตัวสมมติปัญญามันก็เป็นมวลสารที่ละเอียดขึ้นไปสามารถพลิกเปลี่ยนอกุศลให้เป็นกุศลได้ทันทีนะนั้นเองเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เป็นวิทยาศาสตร์แล้วก็เป็นธรรมชาติที่สัมผัสได้มันมันไม่ใช่เป็นเรื่องสลับซับซ้อนอะไรแต่เนื่องจากว่า ศรัทธาและความเพียรของเราเนี่ยถ้ามันไม่ตั้งมั่นนะดูมันเป็นเรื่องยากไม่หมดอะถ้ามันไม่ตั้งมั่นแล้วก็ไม่ถูกต้องนะฉันศรัทธาในการที่จะยกมือถ้ามันไม่ยกเนี่ยรู้สึกมีปัญหาเยอะเลยถ้ายกเนี่ยมีปัญหาเยอะเลยปัญหาสารพัดนะฉันศรัทธาที่จะนั่งหลับนะถ้าไม่ได้นั่งหลับมีปัญหาเยอะเหมือนกันเนะพราะฉนั้นศรัทธาและความเพียรต้องปรับให้ถูกต้องนะ ถ้าเปรัาไม่ถูกต้องมันก็จะไปติดอยู่แค่นั้นลักษณะนั้นก็ยกเป็นวิบากกรรมเป็นอนุสัยซึ่งแก้ยากาก็ต้องปล่อยไปตามวิบากกรรมจนกว่าวิบากกรรมจะเบาบางอันนี้คือพูดถึงเรื่องคนที่เขาติดอารมณ์เราใครติดมาจากทางไหนมาให้มาถามหลวงพ่อมาหาหลวงพ่อแก่เหมือนกับหลวงพ่อนี่ะ,ะแก่ได้ทุกเรื่องไหใช่ไหมหลวงพ่อก็บอกวิธีการเข้าไปเออทำอย่างนี้ก่อนนะลองทําถ้าเขาไปทําไปแก้ไม่ได้ เอาตัวจริงมาเอาะถึงจริงมาทีนี้ก็เลยว่าอะไรเลยลุยกันอย่างน้องนอตเนี่ยมาตอนเลือดนี่ใช้ไม่ได้เลยโอ้เดี๋ยวนี้ใช้ได้เยอะนะแก้กันไปแก้กันมา,าน้องนอตก็มีชีวิตมีความสุขขึ้นมีความสงบขึ้นแถมแก้ทางครอบครัวได้อีกต่างหากเพราะฉะนั้นมันมรู้ว,วิธีแก้ไม่ยากเพราะว่าเพราะเราฝึกวิธีแก้ในตัวของเราตลอดเวลาแล้วโครงสร้างของเรามันต่างกันไหมถ้าสี่กันห้าต่างไหม อยายตนะหกไม่ได้ต่างใช่ไหมกายใจรูปก,กายเวทนารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณไม่ได้ต่างมันเป็นโครงสร้างอันเดียวกันเพราะฉะนั้นถ้าเราชํานาญในเรื่องของเราเนะี่ยเรื่องของผู้อื่นมันก็ชํานาญไปด้วยนะมันไม่ใช่เรื่องยากนะเพราะฉะนั้นเวลาไปทําการทํางานให้ถือว่ากําลังปฏิบัติธรรมถ้าหากเราเราเรา,เราเป็น แต่ขณะที่เราปฏิบัติธรรมก็คิดว่าเรากําลังทํางานเหมือนกันบางคนเข้าใจไม่ถูกขณะปฏิบัติก็ <c oughs> น,นึกเอ๊ะคนงานคนนั้นทํางานอย่างนี้คนนี้ทํางานเราไม่ได้ทําอะไรเลยก็เลยออกไปทํางานทาั้งท่านที่ตัวเองยังไม่ชํานาญนะก็ไ่อยากทํางานอย่างเงี้ยผิดละแต่ถ้าหากคนที่ชนานาญทํางานก็เป็นการปฏิบัติธรรมแล้วคนที่ปฏิบัติธรรมตัเองก็กำลังทํางานหนักเหมือนกันแต่ทํางานในคนละแบบในฐานะผู้ใหม่ ก็ทํางานแบบนี้ไปก่อนคือเดินโจกมสร้างจังหวะไปก่อนใน,ในฐานะคนเก่าเป็นงานเป็นชํานาญแล้วก็เอาวิธีการปฏิบัติไปลงในงานและเมื่อไรเสร็จจากง,งานก็กลับมาปฏิบัติเหมือนเดิมนะไม่ใช่เออฉันทางานเป็นแล้วไม่ต้องปฏิบัติก็ได้อันนี้ก็ผิดอีกนะเพราะฉะนั้นขึ้นอยู่กับว่าทุกวันเรามีงานแค่สองอย่างคือคนเก่าตั้งใจปฏิบัติตั้งใจทํางาน ปฏิบัติไปด้วยในงานคนใหม่ตั้งใจปฏิบัติตั้งใจปฏิบัติให้เข้าใจแต่หลวงพ่อไม่ต้องไปสั่งว่านี่เธอต้องไ,ไม่ต้องพาออะไรเราพูดกันทุกเช้าทุกเย็นพอแล้วถ้าเรามีศรัทธาที่จะทําแต่ถ้าหาว่าเราไม่มีศรัทธาที่จะทําพูดกันทุกชั่วโมงก็ไม่ทําอยู่ดีเพราะนั้นศรัทธาและความเพียรมันเป็นเรื่องสำคัญแต่ถ้าเกิดขัดข้องด้านเทคนิคอ,อ,อย่างนี้มาถามหลวงพ่อได้ผมว่าผม ปฏิบัติแล้วง่วงผมแก้กันอย่างที่หลวงพ่อบอกก็ยังแก้ไม่ตกทําไงวันนั้นน้องนุถามเอ๊ะผมง่วงทุกวันหลวงพ่อมแก้ไม่ตกน้นงง่วงทีไรนี่ถึงหันหลังเข้าเสาเนอะเกาหลังเอาหลังถูเข้าเสาน้องน,นุแก่ปรากฏว่าตอนได้มาไม่ง่วงเลยนะง่วงทีไรห,หันหลังเข้าเสาถูหลังเข้าเสาจนเสาตรงนั้นเกลี้ยงนะ้องนุงอย่างเลย นี่บางทีเราคิดไม่ออกแก้ง่ายๆของยากๆนี่แก้ง่ายๆแต่ว่าถ้าเราไม่มีทักษะมันแก้ไม่ได้เพราะอะไรข้างหลังเนี่ยมันเป็นแผงรับวงจรของพลังงานนะจนันนันจะไปบินเทวดนิมนต์เลยนะกำนันดาไปส่งท่านหน่อยหรือรุ่นรันก็ได้ไปรันไปส่งเพราะว่าท่านถือบินเทวดาเป็นวัดถ้าเกิดไม่ได้บินเทวตาท,ท่านเป็นฉันในยุงเหมือนกันนะก <c oughs> ็นิมนต์นะครับก็ รันไปเตรียมรถไปส่งท่านแล้วใครจะไปกับท่านหลวงตาสององค์นอกกนั้นก็จะได้ทํางานตแต่สําหรับฝนตกนะวันนี้ถ้าฝนหยุดตกถ้าเกิดไปกลางทางฝนตกทําไงก็ตัวใครตัวมันก็แล้วกันนะ <c oughs> เอา,เอ,าอยู่แล้วลรันจะน,นันนิมนต์เลยจะไปแต่ฝนตกมาโทษผูมไม่ได้นะเอาไง าาก็ไม่เอาไฟมาให้หลวงพ่อคนเดียวทุกหลวงนายะกลับลาของแก